ไอ้น้องร้อนปะ ร้อน ไอ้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 โอ้ย จิ้วจิ้วจิ้ว หลบหลังเสาเฮ้ยหลบหลังเสายิงยิง ยิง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 โอ้โห สุดยอดนะ ไปเอาไปเล่นกันน้องๆ มาดูความแรงกันมาโอ้โหเป็นนักแม่นปืนแล้วจิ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 ้ว โอ้โหสุดยอด ครับสงกรานต์นี้มี item กันหรือยังนี่ปืนฉีดน้ำสุดเท่มีขายแล้วที่นี่ มาดูกันในชุดมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวแกะของใหม่ดูกันเลย มามีอะไรบ้าง ในชุดมีปืนหนึ่งกระบอกมาโคตรเท่ มีอะไรอีก โอ้โหบอกก่อนนะมันเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้ามันใช้แบตเตอรี่นี่ในชุดก็จะประกอบไปด้วยนี่เลย สายชาร์จมา ไขควงไขควงนี่แบตเตอรี่มาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันมันเป็นยังไง โอ้โหเดี๋ยวเราต้องแกะก่อนรีวิวกันสดๆไปเลยโอ้ยโอเครีวิวสดๆไปเลย ดูซิมันจะแรงขนาดไหน มีก่อนเทก่อนสงกรานต์นี้ไป จัดไป ก็ปลอดภัยครับไม่แรงไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่แต่ยิงประมาณสิบกว่าเมตรไม่แรงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูกันเราก็เอาแบตเตอรี่เนี่ย เสียบเข้าไปปึ๊บ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับ มา มีก่อนเท่ก่อนเฟี้ยวก่อนครับสงกรานต์นี้จัดไป ปึ๊บขัน ขัน ขัน โหลองยิงที่มันเป็นไง โอ้ย เติมน้ำก่อน จัดไปขวดน้ำหนึ่งขวด เติมโอ้โหไม่ต้องกลัวช็อตครับนี่ปึ๊บ มีขวดน้ำเติมได้หรือจะกรอกน้ำเติมเลยก็ได้ ยิง ปิ้ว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  ปิ้ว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 โอ้โหแรงว่ะโห โหแรงอ่ะ โอ้โห โหประมาณกี่เมตรวะเนี่ย เป็นสิบเมตรเลยเนี่ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะดูดิ โหยิงขวดขวดล้มไหมเนี่ยเดี๋ยวยิงยิงยิง อันนี้อันนี้ ขวดขวดมีน้ำด้วยขวดมีน้ำด้วยยิง โอ้โหดูดิดูความแรงดิดูความแรงดิโอ้โห โอ้โหมีกันหรือยังครับน้องๆหนูๆอยากได้ก็จัดไป